ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันเสาร์วันที่แปดครับผม มื้อนี้วันเสาร์นะครับพาพี่น้องมา หว่านปุ๋ยครับ นะหว่านปุ๋ยสูตรนั่นแหละครับนั่น ที่เห็นนะครับ แป้งนี้นะครับผมตัด ใบเข่าปานไปแล้วสองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์ แต่ก็ยังมีหญ้าอยู่พี่น้อง มีหญ้าน้อยๆสับนี่สร้างมันบ่เป็นหยัง บ่ซีเรียสเพราะว่าหญ้าห้างก้านี่น่าสิ ถึงอายุ หมดอายุไขมันก็สิตายไปนะครับบ่เป็นหยังบ่บ่หนาปานใดนะครับส่ำนี้ ก็ถือว่าบ่ซีเรียสนะครับ หรือว่ามีเวลาก็มาถอนเอา นะครับ มองมองนี่ห่างบ่พี่น้อง หลายคนก็ว่าห่างนะครับแต่ว่าถ้าเบิ่งมันแตกก้อมานะครับตัวนี้เฮาตัดใบเข้าไปมันมัน ใบมันบ่ค่อยมีนะครับ ผมผมก็ว่าพอดีนะครับเดี๋ยวแตกก้อมามันก็จิ จูกันพอดีนะครับ เดี๋ยวอีพาพี่น้องมาเบิ่งตอนช่วงที่มันแตกก้อนะครับช่วงนี้ ตัดใบเขาไปแล้วสองอาทิตย์นะครับ มาเบิ่งว่า ต้นเขานะครับ เขาพร้อมที่สิให้ปุ๋ย หรือยังนะครับหมู่บ้านนี่ ฝนตกมาครับโอ้ยางแห้งเลย มีน้ำครับก็เลยสิมาหว่านปุ๋ยครับ นี่ครับหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับสูตรตามที่เห็นนั่นแหละครับ หว่านปุ๋ยรอบแรก เขาต้นนี้ก็สิประมาณสองเดือน นะครับสองเดือนกว่าๆหว่านปุ๋ยรอบแรก นะ ก็สิเน้นๆยูเรียหลายเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่ยูเรียเพียวๆนะครับ ก็เพื่อว่า สิเสริมให้ต้นแข็งแรง แต่ก็ นะครับ นั่นคือเหตุผลนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับดินกับน้ำ หรือว่า ตามพื้นที่ ที่มีปุ๋ยแบบนั้นแบบนี้ขายบอนะครับ ก็แล้วแต่สิเลือกใส่เอานะครับตัวนี้บ่ฟิกนะครับในเรื่องการใส่ปุ๋ยนี่นะครับ เพราะว่า ตาม ที่ผ่านๆมานะครับหลายๆคนก็ตาม ความคิดนะครับ คล้ายๆกับว่า เอ่อ เห็ดหน้าก็ ต่างคนต่างความคิดนะครับบางคนก็เอาแต่ยูเรียเพียวๆนะครับไปหว่านล่อขึ้นมาให้ต้นแข็งแรงแล้วค่อยตัดก็ได้หรือบางคนอาจสิบ่ตัดก็ได้นะครับ แต่อีกหน้านึงเนี่ยผมก็บ่ตัดเลยครับ มันบ่ค่อยมีหญ้า หน้านี้นะครับมันกักน้ำได้แล้วก็มีหญ้าหญ้าหลายแน่ผมก็เลยตัดนะครับ นะแต่ตัดให้ต้องตัดให้ถูกช่วงนะครับ ใบเขา แล้วก็ฝ้าวทำเนื้อทำตัวให้เพิ่น ได้ขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมตัว ที่ดอกออกผลนะครับ นั่นคือเหตุผลนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิง แปลงหน้าวันเสาร์ครับวันหยุดนะครับทำงาน อยู่บ้านนะครับ ทางพี่น้องเป็นยังไงแน่บ้าง พื้นที่ก็อาจสิ ฝนตกบ่หรือ มี ความแห้งแล้งหรือว่า ปัญหาอันใดขึ้นมาบางคนว่าทางบ้านผมโอ้ย แมงสัตว์ดำดุดคักอาจารย์ว่าซั่น นะเพราะมันมันบ่มีน้ำเนาะถ้าบ่มีน้ำนี่บักสัตว์ดำนี่ ดุดหาก เข้า ตายหมดนะครับ แมงซ่อนกับพองๆนะครับ บางคนก็เป็นจังซั่นนะครับหน้าโน่นๆก็อาจสิเป็นนะครับหน้าโน่นฟังพูน เพิ่นก็เป็นคือกัน นะตายเป็นเวิงเป็นเวิงเลยนะครับแต่ว่าล่อน้ำมาเพิ่นก็สิค่อยสามเอาล่ะนะครับ ครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับให้พี่น้องมาเบิ่งแล้วก็ เบิ่งว่าต้นข้าว ที่พร้อมที่สิให้ปุ๋ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในกล่องมันก็อาจสิ เขียวเนี่ยแต่ว่าตัวจริงนี่ก็ ออกออกเริ่มเหลืองๆแล้วครับ เขามันสิเริ่มเหลืองๆก็หมายความว่า เอ่อ คือปุ๋ยในดินอาจสิเริ่มบ่มีแล้ว นะครับ เราก็สังเกตเอานะครับผู้ใดตัดใบข้าว ให้ขึ้นมาประมาณนี้ก่อนนะครับค่อยใส่ปุ๋ยบ่แม่นว่าใส่เลยแต่ว่าบางคนก็อาจสิใส่เลย นะใส่ไปน้ำตัดไปน้ำก็ได้เพื่อให้มันถอดยอดเร็วก็ก็ได้ครับแต่ว่าอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องใบมันก็สิกองมันก็สิ ถ้าผู้ใด มัน หนาแน่หว่านข้าวหนาแน่นี่ หว่านข้าวถี่แน่นี่ก็จะ ใบมันก็ กองนะครับถ้าถ้าตัวใดปุ๋ยสูตรยูเรียหลายๆนะครับใบกองมันก็สิ เฮ็ดให้เพลี้ยให้โรคตามมาอีกนะครับก็อาจจะมีนะครับ ปีหน้าเบิ่งครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ เหตุการณ์เกษตรบ่ผิดหรอกครับ เราทดลองไปอันใดดีก็เฮ็ดไปเลยครับ นะ ก็ ขอให้พี่น้อง มันๆโศกหมานเด้อปีนี้ราคาข้าวครับผม สำหรับมื้อนี้ สำนี้ครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ บ่มีหยังหลายบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับทำงานก่อน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ